สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ นี่พี่พามาดูฮกหลงนะคะฮกหลงสวยๆเนาะ พี่อ้อยยังไม่ได้ลงดินนะคะ เพราะว่าเพิ่งสั่งมาเนาะ ยังไม่ได้ลงดินเลยนะคะ ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางให้เขานะคะ ก็ ชมความงามกันก่อนเนาะ พี่อ้อยสั่งไป1ต้นนะคะ แต่ ที่แน่ๆคือเขามีหน่อขึ้นมาอีกหน่อนึงนะคะ ของก็เพิ่งมาถึงเองนะคะ แต่ ไม่แน่ใจว่าทำไมมีเป็น2ต้นมาในกระถางเดียวกันเนาะ สวยไหมคะ ยังไม่ได้ให้ปุ๋ยให้อะไรเขาเนาะเพิ่งจะให้แต่น้ำอย่างเดียว สวยไหม สวยมากเลยเนาะฮกหลงสวยๆค่ะ แต่ไม่รู้ว่า พี่อ้อยจะเลี้ยงได้โตแค่ไหนเนาะ แบ่งปันความงามค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะ และพี่อ้อยฝากช่องหลานชายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ